เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์และอบอวลไปด้วยความอบอุ่นค่ะณ คุ้มหน้าทองจังหวัดนนทบุรี ที่นำทีมโดยอาจารย์สุบิน นะหน้าทองร่วมด้วยดีเจมะตูมเตชินและ Tanya_rsiam แถลงข่าวไหว้ครูบูรพาจารย์คุ้มนะหน้าทองประจำปี 2567 และพิธีสืบชะตาบูชาดวงใหญ่ที่สุดในไทย ในวันที่ 4 และ 5 พฤษภาคม 2567 ณ MCC Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ โดยในงานแถลงข่าวค่ะดีเจมะตูมเตชินร่วมรำถวาย และ Tanya_rsiam ร่วมถวายเสียงพิธีบวงสรวงไหว้อินแปลงสี่หูห้าตา และองค์ปู่พญานาคคุ้มนะหน้าทอง เป็นการเบิกฤกษ์ชัยสู่พิธีใหญ่สืบชะตาบูชาดวงที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ โดยในงานวันที่ 4 และ 5 พฤษภาคมค่ะ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีจะได้พบกับการประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แบบล้านนา โดยพระสงฆ์ 9 รูป และอาจารย์คฤหัสถ์ชื่อดังกว่า 199 ท่าน และรวมไปถึงดารานักแสดง นักร้อง นักธุรกิจชื่อดังมากกว่า 1,000 คน ที่เป็นลูกศิษย์ของทางคุ้มนะหน้าทองมาร่วมงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีเจมะตูม Tanya_rsiam และพี่บ๊วยเชษฐวุฒิค่ะ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปติดตามดูกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นวัน มหาสิทธิโชค ก็เป็นตำราของทางล้านนาก็ถือว่าเป็นวันดีแล้วก็เป็นวันที่เราได้ จะบวงสรวงบูชา องค์พ่อปู่พญานาค หรือว่าเบิกเนตรแล้วก็ไหว้ขอพรองค์อินแปลงสี่หูห้าตา
ค่ะเห็นบอกว่าวันนี้นอกจากจะไหว้สิวห้าตากับบวงสรวงองค์พญานาคเตรียมแถลงข่าวที่จะจัดขึ้นงานใหญ่ในวันที่ 4 กับที่ 5 พฤษภาด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในวันที่ 4 ที่ 5 พฤษภานี่ก็ทางคุ้มนะหน้าทองร่วมกับ ซุ้มจองขมังเวทแล้วก็ มูลนิธิพระมุนีแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมส่งเสริมอนุรักษ์พิธีกรรมมนต์ล้านนาพร้อมก็ด้วยสารพันมูและก็MCC Hall The Mall งามวงวาน
เห็นบอกว่าวันนั้นมีไฮไลท์เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
มีไฮไลท์เยอะอันนี้ก็ส่วนรายละเอียดวันที่ 4 ที่ 5 เดี๋ยวให้แม่ครู
แม่ครูยังไงบ้างคะ
แถลง
ในวันที่ 4 นี้ก็จะเป็นงานไหว้ครูนะคะไหว้ครูบูรพาจารย์ของทางคุ้มหน้าทองประจำปี 2567 ก็อยากจะเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะคะ มาร่วมแสดงความกตัญญูไหว้ครูบูรพาจารย์ของพวกเราทุกคนนะคะ ในงานก็จะมีคณะอาจารย์ฆราวาสถึง 199 ท่าน ส่วนในวันที่ 5 เราก็จะมีทำพิธีล้านนา
สืบชะตา
สืบชะตาหลวงบูชาดวงนะคะ เชื่อกันว่า ใครได้ร่วมพิธีกรรมนี้ก็จะช่วยหนุนดวง ทำกิจการการค้าอันใดก็จะสำเร็จได้โดยง่ายค่ะ
แล้วเห็นว่าในงานยังมีกาดมั่วด้วยใช่ไหมคะเป็นกาดแบบชาวล้านนาใช่ไหมคะ
ในงานเรายก เมืองล้านนาโบราณมาไว้เลย จะมีทั้งของกินที่เราอาจจะหากินที่อื่นไม่ได้ แต่จะมาเจอกันในงานครั้งนี้ มีทั้งของกินของฝาก แล้วก็ของใช้ ที่เป็น เหมือนยกเมืองล้านนามาไว้ที่ MCC Hall The Mall งามวงศ์วานเลยค่ะ
ค่ะอย่างธัญญาเองวันนี้ก็มาร่วมถวายเสียงให้กับองค์สี่หูห้าตาอย่างไรบ้างคะ
วันนี้ก็ตั้งใจมาร่วมถวายเสียงปกติจะรำค่ะแต่วันนี้รู้สึกว่าแน่นแน่นท้องและก็เลยเป็นถวายเสียงดีกว่าก็เป็นเพลงของปู่กับย่าทั้งหมดเลยที่เคยทำถวายปู่กับย่าค่ะ
ค่ะอย่างมะตูมวันนี้ชวนน้องสาวออกงานเปิดตัวเลย
ครับครั้งแรกคือต้องบอกว่าน้องสาวมาตูมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเขาอยู่เยอรมันมาตลอดชีวิต
ใช
ค่ะ
่
แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบการมูเตเลยแต่ว่าขอเขาเป็นคนขอตูมเองว่าเห็นพี่มาตูมว่าวันที่19มีงานบวงสรวงก็เลยอยากลองรำนี่คือการรำถวายพญานาคครั้งแรกในชีวิตของใบตองเลยด้วยครับก็ดีใจที่อยู่ๆน้องก็คืออยู่คนละแบบพื้นที่กับเราความเชื่อต่างกับเราแต่กลับกลายเป็นว่าเขาศรัทธาเหมือนกับเรานะครับ
ค่ะ แล้วซ้อมรำ ยังไงคะ
ซ้อมยังไง
เมื่อวานค่ะ
พูดนะ
สวัสดีค่ะหนูรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็วันนี้เรียกว่าเป็นเกียรติ
เออ
เป็นเกียรติเพราะหนูกำลังมาที่นี่มาเมืองไทยอยากรู้จัก culture
วัฒนธรรม
ใช่ของตัวเองอยากรู้จักเมืองไทยแล้วก็อยากรำอยาก รู้สึกว่าจะเป็นยังไง
แล้วเมื่อวานซ้อมกี่ชั่วโมง
เป็น เมื่อวาน2 ชั่วโมงสองครึ่งค่ะ
2 ชั่วโมงครึ่ง
สองครึ่ง
แปลว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นมะตูมกับน้องสาวรำคู่กัน
นี่คืองานอีเวนต์แรกของเราครั้งแรกในประเทศไทยเลยด้วยเพราะว่าหลังจากที่น้องเป็นนางแบบอยู่เมืองนอกก็แบบไม่ได้กลับมาทำงานที่ไทยเลยนะครับก็เลย
อีเวนต์คู่ต่อไปรับตลอด
ค่ะ
ตั้งใจและอีกอย่างเนื่องจากว่าตูมเป็นเจ้าภาพร่วมในการถวาย เนตรพญานาคตรงนี้ด้วยอะครับก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เบิกเนตรก็อยากจะเป็นคนได้รำตรงนี้
ใช่
ค่ะอาจารย์แขกล่ะคะงานที่จะเกิดขึ้นยังไงบ้างคะอาจารย์
งานที่จะเกิดขึ้นนี่เป็นการร่วมมือ ของเราระหว่างคุ้มนะหน้าทองกับซุ้มจอมขมังเวท
ค่ะ ค่ะ
เป็นการสืบทอดแล้วก็เผยแพร่ วิชาล้านนาโบราณที่ว่าด้วยเรื่องการทำพิธีสืบชะตาหลวงหลวงนี่แปลว่ายิ่งใหญ่หรือใหญ่มากหรือใหญ่ที่สุดเราจะย่อทั้งหมด แบบเต็มๆมาไว้ที่เดอะมอลล์งามวงวานในการทำพิธีให้กับผู้ที่ศรัทธาทั้งหมดในวันนั้นเลยในความเชื่อของล้านนาโบราณเขาบอกว่า คนที่เข้าพิธีสืบชะตาเนี่ยต่อให้ดวงตกชะตาขาดทำอะไรไม่เคยสำเร็จชีวิตก็จะกลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และทีเด็ดของคุ้มนะหน้าทองอยู่ที่ เขาเรียกว่าตัวเปิ้งตัวชนเป็นลานการแก้จน ตามตำราวิชาล้านนาโบราณ ที่เราจะจัดขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ไม่เคยมีที่ไหนในประเทศไทยและที่ไหนในโลกเลย นี่ถือเป็นครั้งแรก
อย่างพี่บวยล่ะคะรายการเรารายการสารพัดมูเกี่ยวกับเรื่องมูอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วพี่บวยก็มาร่วมกับอาจารย์สุบินด้วย
อลังการงานสร้างอย่างนี้ผมก็ต้องมาดูมาชื่นชมครับผม เพราะว่านี่คือใหญ่มากฟังคอนเซปต์อาจารย์สุบินอาจารย์แขกแล้วก็คุ้มนะหน้าทองเนี่ยเห็นว่างานใหญ่มากเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้น่าสนใจจังอยากมาหนึ่งศึกษาเพราะศาสตร์เหล่านี้การที่ผมเรียนโหราศาสตร์ด้วยได้มาศึกษาเรียนรู้ข้อมูลจากอาจารย์แขกด้วยอาจารย์สุบินด้วยรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ค่ะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์อ๋อด้วยยังไงบ้างคะ
อ่า
ครับผมก็คือตัวแทนของซุ้มจองขมังเวทนะครับในการจัดพิธีกรรมต่างๆ ที่ถ้าติดตามก็จะเห็นว่าซุ้มจองเวทเราไปเดินสายการจัดงานพิธีสายมู
อ๋อใช่ใช่
ครั้งนี้ก็ได้เกียรติจากคุ้มเนื้อทองอาจารย์สุบินแม่ครูฟ้าใสนะครับให้เกียรติเราในร่วมการพิธีครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะอาจารย์ล่ะคะ
ของผมมามูลที่พระมุนีแห่งประเทศไทยครับก็
ค่ะ
อาจารย์คารวะก็จะมาร่วมพุทธาภิเษกมาให้ครับ
ค่ะงานนี้จะเห็นมะตูมกับน้องสาวจะไปรำเปิดงานให้แม่ครูด้วยไหมคะ ในงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ต้องโดนต้องมี
อ๋อเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไปได้มีโอกาสได้เลยฮะเพราะว่าแค่นี้ก็ยังซ้อมกันไม่ทันเลยคือเวลาเรารำถวายพญานาคครับจริงๆแล้วตูมก็บอกว่าตูมกับน้องไม่ใช่สายรำมาก่อนคือตูมไม่ใช่เด็กนาฏศิลป์นะครับตูมเป็นสายพิธีกรแต่ว่าเนื่องจากว่าเราศรัทธามากๆครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการสื่อสารกับองค์เทพได้ดีที่สุดก็คือการรำถวายมันก็เลยทำให้ตูมได้แบบมาอยู่กับคุ้มนะหน้าทองแล้วก็รำถวายที่นี่เป็นหลักนะครับแต่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าทางคุ้มจะให้โอกาสตูมได้ไปรำถวายอีกไหมเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
ศรัทธา ศรัทธา
อาจารย์กับแม่ครูคะงานมันใกล้แล้วอยากให้เชิญชวนสำหรับใครที่มีความศรัทธานะคะได้เข้ามาร่วมงานวันที่4วันที่5บอกเลยว่าเป็นงานใหญ่ที่ห้ามพลาดจริงๆนะคะ
มาดูเชิญชวน
ก็ครั้งนี้ทาง คุ้มนะหน้าทองนะคะ เราตั้งใจมากที่จะสืบสานและก็ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณล้านนา เราอยาก จะให้ทุกคนเข้ามาเห็นมาสัมผัสบรรยากาศในงานกาดหลวง ในงานพิธีกรรมและการแสดงและ ทั้งหมดที่เราตั้งใจทำมากอยากให้ทุกคนได้มาร่วมในพิธีครั้งนี้
ธัญญาเชิญชวนหน่อยได้ไหมคะ
ก็มากันได้นะคะวันที่4ที่5คือเรียกได้ว่าเป็นพิธีมูใหญ่เลยค่ะหนูก็ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่ามีการแบบว่าสืบดวงชะตามี บูชาดวงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นพิธีที่ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีบูธขายของต่างๆอาหารด้วยของกินของใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะคืองานใหญ่มากๆกว่า80ร้านค้าเลยแล้วก็จะมีบูธของหนูด้วยหนูก็จะไปตั้งบูธอยู่นั่นทั้ง2วันเลยค่ะ
กล้วยทอดของแม่
เราเห็นบอกว่าวันนี้ตอนพิธีบวงสรวงเราจะมีการล้วงไหให้กับ แฟนๆแล้วก็แม่ๆอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวมาชมกันค่ะวันนี้
รอเลขครับ
รอเลข
รอเลขครับ
หลังมะตูมรำเสร็จถูกไหมคะ
เฮ้ยแต่ทุกครั้งที่ตุ้มรำที่นี่จะมีคนถูกตลอดเลยนะครับแบบนี้ก็รอดูกันดีๆแล้วกันครับ
โอเคค่ะขออนุญาตถ่ายภาพรวมหน่อยนะคะ
8 7 3ครับ ไหนี้โดนล้วงบ่อย ลูกปิงปองก็จืดไปเลย